สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอวเล่คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรากันอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้มากันที่มือเซตของทีมชาติไทยของเรากับโอกาส 2 คนที่จะได้มีรายชื่อติดไปเล่นสนามที่ 2 อย่างที่เราทราบกันเลยนะครับว่าตัวหลักสำคัญของเราก็คือพรพรรณเกิดปราดได้รับบาดเจ็บขณะที่ลงเล่นในสนามที่ 1 มีอาการบวมที่นิ้ว แล้วกลับมาที่ไทยเธอก็ได้เข้าโรงพยาบาลเพื่อไปทำการตรวจเช็ค แล้วก็มีลักษณะการพันที่นิ้วด้วยครับ ซึ่งแอดมินคิดว่าผู้น่าจะหายไม่ทันในสนามที่ 2 ซึ่งจะมีอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้อย่างแน่นอนครับ มีโอกาสสูงมากๆ ซึ่งโค้ชยะก็ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่า หากผู้หายไม่ทัน คนที่จะเรียกขึ้นมาก็คือน้องเนยกนกพร จากชุด U20 ที่ได้ไปโชว์ฝีมือก่อนหน้านี้ที่เวียดนามเลยครับ ซึ่งโค้ชยะก็ได้บอกว่าจะมีการเรียกน้องๆ U20 ก็คือกนกพร ซึ่งได้ไปแข่งมาแล้วไม่ว่าจะเป็นที่เวียดนามหรือว่ารายการระดับโลกในรุ่นชุด U ของเขา ซึ่งแน่นอนนะครับว่าน้องเนยได้เข้ามาในแคมป์ทีมชาติแล้ว แต่ก็ต้องแยกไปแข่งที่เวียดนามทำให้ยังไม่ค่อยได้เข้ากับระบบทีมกับพี่ๆเท่าไหร่ แต่จะมีการเริ่มซ้อมกันไปก่อนหน้านี้ตั้งแต่กลับมาที่ประเทศไทยครับ ก็เอาเป็นว่าเอาใจช่วยน้องเนยกนกพรนะครับ คิดว่าน้องมีโอกาสมากๆที่จะติดรายชื่อในการแข่งขันในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่น้องจะได้โชว์ฝีมือ ซึ่งถือว่าเท่ากับว่าตัวเซตหากไม่มีพรพรรณจะเป็นน้องใหม่ที่ได้ขึ้นมาเต็มๆอย่างนุกนิก หรือว่าน้องเนยกนกพรสู้ๆนะครับ ทั้งสองสาวขอให้เข้าระบบกับพี่ๆได้อย่างดีงาม เพื่อความเป๊ะปังในการเล่นสนามที่ 2 ของสาวไทยของเราครับ รอชมผลงานครับ สู้ๆนะครับน้องๆ เชื่อว่าทำได้ดีครับ